สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muad Fuen der นะครับ วันนี้เราจะไปดูนะครับว่าทำอะไรกันเนาะนะครับ สูงจังนะครับ คนจะนอนได้ไหมเนาะนะครับ ทำบ้านสูงขนาดนี้เขาทำบ้านใครเนาะนะครับ เราจะตามไปดูนะครับ นี่นะครับ มองไปดูนะครับ เหมือนทำบ้านนะครับ เหมือนทำบ้านนะครับ บ้านนกหรือบ้านคนนะครับ สูงขนาดนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำประปานะครับ ขนาด 1,000 ลิตรนะครับ โอ้ ไม่ใช่นะครับ 1,000 ลิตรนะครับ รับประกัน 15 ปี เวลา warranty ทเวน ห่วย อีหยังก็ 35 year บอก อันนี้นะครับก็เป็นถังนะครับ เป็นถังน้ำ ที่มองเห็นอยู่นี่ก็เป็นการทำบ้านให้ถังประปานะครับ เราจะยกถังประปาขึ้นไปไว้ข้างบน เพื่อส่งน้ำไปใช้นะครับ ไปใช้ในห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ที่พักอาศัยนะครับ บริเวณนี้ แล้วก็บริเวณทางโน้นนะครับ ทางบ้านพักยูทูบเบอร์ของเรานะครับ ก็จะต่อทางเดียวกัน อันนี้ก็เป็นทำเป็นน้ำประปานะครับ ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้น ตอนนี้กำลังทำฐานนะครับ ทำฐาน มองไปคงสูงประมาณ 4 เมตรนะครับ 3 เมตรครึ่ง ประมาณ 3 เมตรครึ่งนะครับ 3 เมตรครึ่ง เราก็จะเอาถังประปาขึ้นไปแล้วก็ส่งน้ำนะครับ เพื่อจะให้น้ำแรงนะครับ ในการใช้ในห้องน้ำห้องส้วมนะครับ มีส่งน้ำนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ฐานก็จะเป็นเทพื้นปูนนะครับ เทพื้นปูนข้างล่างนะครับ เทพื้นปูน สำหรับเสาก็จะเป็นเสาเหล็กนะครับ สูงประมาณนะครับ ประมาณต้องไม่ถึง 4 เมตรนะครับ ประมาณ 3 เมตรครึ่งนะครับ เพราะว่าสองท่อนนี้จะตัดได้นะครับ ท่อนละ 3 เมตรนะครับ ประมาณ 3 เมตรนะครับ อันนี้เป็นถังน้ำประปานะครับ ถังน้ำประปาเพื่อใช้นะครับ เพื่อใช้ในบริเวณนะครับ ถังน้ำนะครับ ถังน้ำนะครับ นี่ก็เป็น นี่ครับ นะครับ เราจะไปต่อไปหลังนี้บ้างนะครับ ทางนี้บ้าง แล้วก็ต่อไปใช้ที่ห้องน้ำเราบ้างนะครับ ห้องน้ำห้องส้วมเรานะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นท่อประปานะครับ ท่อประปาที่ไหลมาจากถังสูงนะครับ ที่กำลังทำอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นท่อประปา นี่นะครับ ท่อประปา ความยาวของท่อประปานี่ก็ประมาณ ที่มองเห็นนี่เป็นท่อ PVC นะครับ นี่ครับ ท่อ PVC จะต่อมาจากถังนี้นะครับ ถังที่เรามองเห็นนะครับ ก็จะไหลมา ไหลมาเรื่อยๆ นะครับ ไหลมา นี่นะครับ ไหลมาเข้าไปใช้นะครับ เข้าไปใช้ นี่ครับ ไหลมาเข้าไปใช้ นะครับ ไหลมาเข้าไปใช้ โอ้ นี่ปลายังลงอยู่นะครับเนี่ย มีปูด้วยนะครับ ปูปลา ปลาขึ้นมาเที่ยว นี่นะครับ ทางน้ำ อันนี้ท่อประปา ก็จะเดินมา เดินมา เดินมานะครับ เดินมา นี่นะครับ เดินมาก็จะมาเข้าห้องน้ำตรงนี้นะครับ ห้องน้ำ นี่นะครับ ห้องน้ำ เข้าห้องน้ำแล้วต่อจากนี้อีกนะครับ จากนี้ก็จะไปนี่นะครับ ยาวไปเลย นู่นนะครับ ไปถึงทุกห้องทุกห้องนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ ของเครื่องหมายพีทีสกินนะครับ พีทีคอฟฟี่นะครับ 320 บาท ซีบัคทอนพลัสเบต้าคูแคน 590 บาทนะครับ ครีมบำรุงผิวหน้าพีทีสกิน 790 บาท เสื้อนะครับ เสื้อตราปาริจิตนาคราชนะครับ 350 บาทนะครับ พร้อมส่ง สั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 794 7526 098 565 5266 063 242 5644 และ 092 392 4458 นะครับ ในนามช่อง Muad Fuen der นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ คลิปนี้ก็นะครับ ทำประปาไว้ใช้นะครับ ในบ้านพัก แต่ละบ้านพักนะครับ ขอบคุณครับ